โอเคครับคนดูวันนี้เราก็จะมาทำเอ่อ บัคผล bone blossom นะครับ ให้มันแบบเบิ่มๆเลยอะนะ อันดับแรกเราก็มาปลูกกันเลยนะครับ อ่า นี่คือและนี่คือหน้าตาเมล็ดเจ้า bone blossom นะครับ ที่เออเป็นเมล็ดใหม่เลยนะ ที่ว่าที่เขาว่าจะแพงกว่า candy blossom นะครับ ก็เราก็จะปลูกกันเลยนะครับเอาด้านนี้เอาตัวนี้แล้วกัน อ่ารดน้ำครับรอโตนะ รอต้นเขาโตนะ นานโตจังเลยเดี๋ยวรอเราตัดไปตอนที่มันโตเลยแล้วนะครับ แล้วก็เมล็ดของเขานะครับ สามารถหาได้ตรงนี้เลยนะ นี่นะครับ กับเจ๊คนนี้นะ เขาจะมี quest ให้เราทำนะครับ นี่นะ ทำ quest ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะให้เราทำนู่นทำนี่นะครับทำทำไปเถอะ ให้ข้างให้ข้างล่างมันเต็มนะครับ แล้วก็จะได้เมล็ดมานะ เดี๋ยวถ้าใครมีตังค์ก็กด skip เอาเลยนะครับ ง่ายๆนะเราก็กลับมาดูต้น bone blossom ของเราต่อนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้นะครับ เจ้าต้น bone blossom ของเราก็ได้โตเต็มที่แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เตรียมเจ้าไทรเซราทอปนะครับ แล้วก็ mooncat นะ mooncat ผมมีแค่สี่ตัวนะครับ รอให้ประมาณหนึ่งนาทีสาม หนึ่งนาทียี่สิบวินะครับ โดยประมาณนะ แล้วก็ค่อยวางเจ้าแมวลงไปนะครับ โอเคครับวางเลยนะ เตรียมสปริงเกอร์นะครับ แล้วก็ไอ้เจ้านี่นะ trowel นะครับ เอาไว้เคลื่อนย้ายไปตรงที่แมวนอนนะ เตรียมสปริงเกอร์นะครับ Master Godly Godly Advanced Basic นะ ที่เราจะใช้ในวันนี้ อ่ารอแมวนอนนะครับ เฮ้ย ตัวที่งอกออกมานะครับ แล้วก็ตัดทิ้งนะ แต่ต้องระวังด้วยนะครับ ระวังโดนต้นนะ ถ้าโดนมานี่ชิบหายเลยนะ ไม่ได้ดับแน่นอนอะหาใหม่อะ นอนไหมนอนดีนอนดี นอนดี จะเหมียว เออ เฮ้ยสองตัวหรือเปล่าสองตัวไหมสองตัวไหม สองตัวไหม อ่าสองตัวนะครับ วางสปริงเกอร์ลงไปนะ Master Godly Advance โอ้ basic วางไม่ทันนะครับ โอ้โหวาง basic ไม่ทันว่ะ โอ้ถือว่าใหญ่นะครับ ขนาดนี้ แต่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ผมว่ามันใหญ่กว่านี้นะ เอาใหม่เอาใหม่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 โอเค เก็บแมวก่อนนะครับ เก็บแมวก่อน เก็บแมวก่อน โอเค รออีกรอบหนึ่งนะครับ มา รอบที่สามนะครับ รอบที่สามรอบที่สองมา ช่างกันเถอะ อ่านยังไงครับ ตัวเดียวนะ โอ้โห โอ้ พอ ผมพอเลย ใน ในตัวนี้ผมพอแล้ว โอ้โห เบิ่มเบิ่มเลยอะ ใหญ่อันเดียวนะครับ ไหนดูซิ ราคาเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบเก้าล้าน มา อ๋อ ช่างมันเถอะครับ ผมได้แค่นี้แหละ ก็ผมได้ประมาณนี้นะครับ คนดูนะครับ ไล่ใหญ่ประมาณไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ มาแอคมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ See you up again bro.